ทีนี้เรามาดูวิธีทอดไก่นะครับผม ก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมแป้งก่อนนะครับ ใช้แป้งสาลีตาดาวฟ้านะครับผม เทลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเทลงไปสัก5ถุงนะครับผม ต้องใช้แป้งเยอะๆนะครับ แป้งต้องท่วมไก่นะครับ เราต้องใช้แป้งเยอะๆนะครับ แป้งต้องท่วมไก่นะครับ ถ้าใช้แป้งน้อยนี่แป้งจะไม่เป็นเกล็ดนะครับผม อันดับแรกใช้แป้งประมาณนี้ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ ให้นำไก่ที่เราหมักไว้แล้วนะครับผม วันนี้ใช้เป็นสันในไก่นะครับผม ผมจะทอดทีละ 40 ชิ้นถึง 50 ชิ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เตาหนึ่งผมจะทอดได้ประมาณนี้นะครับผม เทลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้แช่น้ำไว้ประมาณ 3-5 วินะครับผม แช่ 3-5 วิก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเลยนะครับ ตักไปไว้ที่ตะแกรงนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เรานำไก่ บนตะแกรงครับไปเทลงแป้งครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราใช้มือกวาดแป้งมาหาไก่นะครับผม แล้วก็คลุกนะครับ คลุกแป้งครั้งแรกไม่ต้องคลุกนานนะครับผม เอาพอแป้งติดไก่พอนะครับผม เสร็จแล้วเราก็สลัดฝุ่นแป้งออกนะครับผม แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ไก่ก็จะออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เอามาจุ่มน้ำชุบเกล็ดอีกหนึ่งรอบนะครับผม เพื่อให้แป้งติดไก่เยอะขึ้น เพื่อไก่จะได้เป็นเกล็ดนะครับผม เอามาลงสัก10ชิ้นแล้วก็ตักขึ้นก่อนนะครับ ไก่จะได้ไม่ทับถมกันมากนะครับผม ตักขึ้นไปไว้ที่ตะแกรงเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับ แป้งก็จะเกาะไก่มากขึ้นนะครับผม พอเราเอาไปคลุกแป้งรอบที่2เนี่ย พอเราคลุกขยำขยำนิดนึงแล้วมันก็จะเป็นเกล็ดไก่นะครับผม ข้อสำคัญแป้งต้องเยอะ แป้งต้องท่วมไก่นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เรานำไก่ไปลงแป้งอีกรอบหนึ่งครับ วิธีคลุกแป้งก่อนจะเอาไก่ลงเตานะครับผม ให้เรากวาดแป้งมาหาไก่นะครับ อย่าให้มือเราไปสัมผัสเนื้อไก่นะครับ ให้แป้งไปโดนไก่ก่อนนะครับผม ข้อสำคัญเลยแป้งต้องเยอะๆนะครับผม แล้วก็ขยำมือนิดๆนะครับผม กวาดแป้งมาหาไก่นะครับ แบบนี้ครับผม แล้วก็ขยำมือนิดๆนะครับผม ขั้นตอนนี้อาจจะขยำคลุกนานหน่อยนะครับผม เพื่อให้แป้งติดไก่ ทั่วถึงนะครับ ถ้าแป้งไม่ท่วมไก่แป้งน้อยนี่แป้งจะไม่เป็นเกล็ดนะครับผม นี่ครับทำมืออย่างนี้นะครับผม ขยำนิดๆนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการสลัดฝุ่นแป้งออกนะครับ แบบนี้ครับไก่ก็จะเป็นเกล็ดแบบนี้ครับผม ทีนี้เราก็มาเอาลงเตาได้เลยครับ วิธีเอาไก่ลงเตาโดยเฉพาะสันในไก่นะครับ ให้วางนอนๆลงไปนะครับผมอย่าจุ่มลงไปนะครับ วิธีทอดสันในนะครับ ถ้าจุ่มลงไปไก่เขาจะหดตัวนะครับ ไก่ชิ้นจะไม่สวยนะครับ ให้วางไก่นอนๆแบบนี้ครับ สำหรับเตาทอดประเภทนี้นะครับ ก็จะทอดได้ประมาณ 40-50 ชิ้นนะครับผม จะพอดีพอดีนะครับ ไก่จะไม่แน่นเกินไปนะครับ พอไก่ลงเตาเสร็จแล้วเราก็มาจับเวลานะครับสำหรับสันในไก่หรือว่าไก่ไม่มีกระดูกนะครับ เราจะใช้เวลาทอด 7 นาทีนะครับผม และจะใช้อุณหภูมิในการทอดที่ 160 องศานะครับ พอเราจับเวลาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเตรียมเตาต่อไปรอได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ไก่เตานั้นสุกนะครับ เตรียมเตาต่อไปรอได้เลยนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับผม ทำเหมือนรอบแรกนะครับผม พอเตาแรกสุกแล้วเราก็จะได้เอาเตาที่2ลงต่อได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรอมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ครับไก่ไม่มีกระดูกนี่เราใช้เวลาทอด 7 นาทีนะครับ พอได้สัก3นาทีครึ่งนะครับ เราก็มาขยับไก่นะครับ เพื่อไม่ให้ไก่ติดกันนะครับเขย่าเขย่าแบบนี้ครับ เอาแบบนี้ก็จะสะดวกสบายหน่อยนะครับ ทีนี้พอครบ 7 นาทีไก่ก็จะสุกพอดีนะครับผม เราก็มาเอาไก่ขึ้นจากเตานะครับ นี่ครับ ดูสีสันของไก่นะครับ พร้อมขายเลยครับแบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วเราก็มาคลุกแป้งเตาต่อไปลงต่อได้เลยนะครับผม ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งอย่าคลุกแป้งทิ้งไว้นะครับผม เตาที่2อย่าเพิ่งคลุกนะครับผมต้องรอเตานี้ขึ้นก่อนนะครับ พอเราทอดได้สัก2เตานะครับ เราก็จะมาร่อนแป้งนะครับร่อนเอาพวกเศษพวกกากแป้งนะครับทิ้งนะครับผม ใช้เป็นกระชอนอะไรก็ได้นะครับ ตาถี่ๆนะครับในการร่อนแป้งนะครับผม เนี่ยครับร่อนเอาเศษพวกนี้ทิ้งนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เกาะไก่แล้วนะครับ มันจะทำให้แป้งแข็งนะครับ แป้งด้านนะครับผมต้องร่อนทิ้งนะครับผม นี่ครับเศษแบบนี้นะครับผม จะไม่เกาะไก่แล้วนะครับ ต้องเอาทิ้งนะครับผมต้องร่อนทิ้งครับ